สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากการบรรยายธรรมะสดครั้งที่ 99 ของครูเมตตา อุทกะพันธุ์จากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN หัวข้อคือ ขี้เกียจก็ปฏิบัติ ขยันก็ปฏิบัติ ปฏิบัติตลอดเวลา โดยไม่มีผู้ปฏิบัติ โอ้โห ฟังดูแบบว่าท้าทายความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะครับว่า เราปฏิบัติได้ตลอดเวลาจริง ๆ หรือ
อืมใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเปลี่ยนจากการมองว่าการปฏิบัติธรรมต้องเป็นรูปแบบ ต้องตั้งใจทำ ต้องหาเวลาพิเศษอะไรอย่างนี้ มาเป็นการ แค่ตระหนักรู้ถึงสภาวะที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ให้มันผสานกันไปเลยค่ะ แบบไร้รอยต่อจริงๆ
ครับ จุดที่ผมว่ามันเอ๊ะ มากๆ คือตรงขี้เกียจก็ปฏิบัติ ขยันก็ปฏิบัตินี่แหละครับ มันเหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะฮะ หรือกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย การปฏิบัติก็เป็นไปได้ตลอด แค่วกกลับเข้ามาดูภายใน เห็นใจที่ว่าง ฟังดูง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วน่าจะลึกซึ้งมากเลย
กับสภาวะที่เรียกว่าจิตว่าง หรือบางทีก็เรียกว่ารู้ที่บริสุทธิ์ ซึ่งครูเมตตาท่านก็เน้นว่ามันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ต้องไปสร้างอะไรใหม่ มันจะต่างจากวิญญาณรู้ที่เรารู้ๆกันที่มันทำงานผ่าน ขันธ์ห้านะคะ ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มีการปรุงแต่ง ซึ่งไอ้ตัววิญญาณรู้นี่แหละ ที่มักจะนำไปสู่ความยึดติดความทุกข์ต่างๆ
อ๋อครับครับ
ค่ะ ทีนี้การปฏิบัติในความหมายนี้เลยไม่ใช่การทำอะไรเพิ่ม แต่เป็นการเหมือนกลับมารู้ตัว กลับมาตระหนักถึงความว่าง หรือความรู้อันบริสุทธิ์ที่มันอยู่เป็นพื้นหลังของความคิดของอารมณ์ตลอดเวลาอยู่แล้ว แม้แต่ตอนที่รู้สึกขี้เกียจมากๆเนี่ย แค่เรารู้ทันว่าตอนนี้รู้สึกขี้เกียจนะ โดยไม่ต้องไปตัดสิน แค่นี้ก็ถือว่ากลับมาอยู่กับฐานรู้ตัวนี้แล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจากการใช้วิญญาณรู้ที่มันมีตัวเรา มีความอยาก มีความพยายามจะไปทำอะไรเนี่ย มาเป็นการใช้รู้ตัวใหม่ หรือจิตว่าง ที่เป็นแค่ความตระหนักรู้เฉยๆ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ แล้ว แนวคิดเรื่องไม่มีผู้ปฏิบัติกับฆ่าผู้รู้ที่ครูเมตตาท่านพูดถึงล่ะครับ มันเชื่อมโยงกันยังไงครับ ตรงนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวไม่มีผู้ปฏิบัติเนี่ยก็คือการเข้าถึงสภาวะที่มันไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวเราเป็นคนปฏิบัติ ไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่มีใครควบคุม มันคือการวางความยึดมั่นในตัวตนนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าฆ่าผู้รู้ อันนี้อาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะคะ แต่จริงๆไม่ได้หมายถึงการไปทำลายสติปัญญาหรือความรู้อะไรเลยนะคะ มันเป็นเหมือนอุปลักษณ์นะคะ หมายถึงการพักหรือการวาง การทำงานของวิญญาณรู้ตัวเดิม ตัวที่มันเต็มไปด้วยความคิดปรุงแต่ง เต็มไปด้วยอัตตานะคะ พักมันไว้ชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้รู้ตัวใหม่ หรือจิตว่างที่มันบริสุทธิ์กว่าเนี่ยได้เด่นชัดขึ้นมา มันเหมือนการเปลี่ยนโหมดการรับรู้มากกว่าค่ะ ไม่ใช่การทำลาย
ครับครับ พอจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ แล้วในคลิปบรรยายของครูเมตตาเนี่ย ก็มีตัวอย่างการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะเลยนะครับ อย่างที่ว่า ยืนเดิน นั่งนอน อาบน้ำแปรงฟัน กวาดบ้าน แค่นึกขึ้นได้ก็กลับมาดูใจที่ว่างได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหาสถานที่ ลองยกตัวอย่างตอนแปรงฟันได้ไหมครับว่าการเห็นใจที่ว่างมันเป็นยังไงตอนนั้น
เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ตอนเราแปรงฟันปกติใจเราอาจจะลอยไปคิดเรื่องอื่น ใช่ไหมคะ หรืออาจจะจดจ่ออยู่แค่กับการขยับแปรงรดยาสีฟัน แต่การปฏิบัติในแนวทางนี้ก็คือ ขณะที่เรารับรู้การกระทำต่างๆ เหล่านั้นเนี่ย ก็ให้เราคงความตระหนักรู้ถึงพื้นหลังที่มันสงบนิ่งอยู่ภายในไปพร้อม ๆ กัน คือตัวรู้ที่มันไม่ได้ถูกการแปรงฟัน หรือความคิดตอนนั้นมากลบหรือมาครอบงำไปทั้งหมด มันเหมือนกับที่ครูเมตตาท่านใช้คำว่าเห็นสองฝั่งอะค่ะ คือรับรู้ทั้งสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า เช่น การแปรงฟัน ความคิดที่ผุดขึ้นมา แล้วก็รับรู้ถึงพื้นหลังที่มันนิ่งๆ ว่างๆ อยู่ภายใน คือตัวจิตว่างไปพร้อมๆกัน ไม่ต้องไปพยายามกดความคิดอะไรนะคะ แค่รู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบนพื้นของความว่างนั้น
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผลที่ตามมานอกจากความสงบเฉพาะหน้าแล้ว มันจะนำไปสู่อะไรต่อครับ
ค่ะ การฝึกแบบนี้สม่ำเสมอจริง ๆ แล้วมันจะนำไปสู่ปัญญาค่ะ คือปัญญาที่เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง หรือที่ในทางธรรมเรียกว่าไตรลักษณ์ คือเริ่มเห็นว่าอ๋อทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะอนิจจัง มันเป็นสภาวะที่ถ้าไปยึดติดมากๆ มันก็เป็นทุกข์นะ ทุกขัง แล้วก็จริง ๆ แล้วมันไม่มีตัวตนอะไรที่แท้จริงให้เราไปยึดถือได้เลย อนัตตา พอเราเห็นแบบนี้บ่อยๆ เข้าเนี่ย ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ในความคิดในอารมณ์ หรือแม้แต่ในตัวตนของเราเองเนี่ย มันก็จะค่อยๆ คลายออกไป ความทุกข์ทางใจมันก็จะน้อยลงค่ะ เกิดเป็นความสุขความสงบที่มันลึกซึ้งขึ้น ซึ่งครูเมตตาท่านก็บอกว่า อาจจะทำให้เราได้สัมผัสสภาวะที่เรียกว่านิพพาน ได้ในปัจจุบันขณะนี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอหลังความตายเสมอไปค่ะ
ที่ผสานเข้ากับชีวิตประจำวันได้จริง ๆ เลยนะครับเนี่ย สำหรับท่านที่สนใจอยากจะฟังรายละเอียดหรือคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ สามารถไปติดตามฟังฉบับเต็มได้โดยตรงเลยที่ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN นะครับ ลองค้นหา Live EP 99 นะครับ โดยครูเมตตา อุทกพันธุ์ได้เลยครับ สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือการฝึกเปลี่ยนมุมมอง จากการที่เราพยายามจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย มาสู่การแค่ตระหนักรู้ถึงความสงบนิ่งภายในหรือจิตว่าง ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เราทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ในทุกๆกิจกรรม ทุกอิริยาบถเลย ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ คือเมื่อเราเริ่มคุ้นเคยกับการตระหนักรู้ถึงความว่างหรือความสงบนิ่งที่เป็นพื้นฐานภายในตัวเราแล้วเนี่ย มันอาจจะส่งผลเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ ภายนอกได้ยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่กับความคิดหรืออารมณ์ของเราเองนะคะ แต่รวมถึงวิธีที่เราตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ผู้คนหรือสถานการณ์ที่เราต้องเจอในแต่ละวันไอ้การเปลี่ยนแปลงภายในตรงนี้เนี่ย มันจะสะท้อนออกมาเป็นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกของเราในรูปแบบไหนได้บ้าง อันนี้น่าสนใจค่ะ
พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ